เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของสปสช.สนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ให้เข้าถึงสิทธิบัตรทองนะครับไปพูดคุยกับนายแพทย์รัฐพลตรีวิชานนท์ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ในฐานะเลขานุการคณะทำงานรับฟังความคิดเห็น หลักสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นรถออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเพียง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามมาที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์โดยทางรายการจะติดต่อกลับไปและรายการเพิ่มช่องทางรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube เล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนทางรายการจะใช้ระบบสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจของเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่ง ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราได้เตรียม box set จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเอาไว้ท่านร่วมสนุกกันนะครับ โดยจะมีคำถาม ถามว่ารฟม.จัดกิจกรรม เอ็ม อาร์ ที Market ตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ที่ สถานี รถไฟฟ้าชื่อสถานีอะไรนะครับแล้วก็มีกติกามีคำตอบมีคำถาม หมดเขตวันที่ หก เมษายนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกได้ในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้แจ้งลูกค้าที่ ได้ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้าเอาไว้นะครับเพื่อรับของที่ระลึกเป็นกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์ให้ไปติดต่อรับกระปุกออมสินได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินขอแจ้งให้ลูกค้าที่ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้าเอาไว้เพื่อ รับของที่ระลึกนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์ ให้ท่านไปติดต่อรับกระปุกออมสินได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินขอแจ้งให้ลูกค้าที่ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้าเอาไว้เพื่อ รับกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์นะครับให้ไปติดต่อรับกระปุกได้ตั้งแต่วันนี้หมดเขต รับกระปุกวันที่เท่าไหร่นะครับคำถามคือหมดเขตวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินนะครับออกสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งสามารถยื่นขอกู้ รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน พร้อมเงื่อนไขพิเศษไม่ต้องมีผู้ค้ำและไม่ต้องมีหลักประกันการกู้รวมถึงผ่อนปลนให้ผู้กู้ ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยหกงวดแรกกำหนดระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกินสองปีโดยเปิดให้ยื่นกู้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผ่านทางแอป MyMo เท่านั้นโดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปเพื่อกดยื่นขอกู้อีกครั้งขั้นตอนที่สองกดยื่นขอกู้ผ่านแอปตามกำหนดวันที่นัดหมายจากนั้นธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบ ในวันถัดไปผ่านแอป MyMo และ เอส เอ็ม เอส โดยผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อ สามารถทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านแอปเป็น Digital Contract และรับเงินกู้เข้าบัญชีได้โดยสะดวกรวดเร็วต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และที่ Facebook จี เอส บี Society นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมครับได้ดำเนินการก่อสร้างถนน แก้ไขปัญหาการจราจรบริเวณทางลงถนนจตุโชติ ทางพิเศษฉลองรัฐเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในบริเวณดังกล่าวโดยเมื่อวันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาได้เปิดทดลองใช้ถนนก่อสร้างใหม่ บริเวณสามแยกไฟแดงถนนจตุโชติมุ่งหน้าถนนพญาสุเรนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานก่อสร้างถนนแก้ไขปัญหาการจราจรบริเวณทางลงถนนจตุโชติทางพิเศษฉลองรัฐงานก่อสร้างถนนแก้ไขปัญหาการจราจร บริเวณทางลงถนนจตุโชติทางพิเศษฉลองรัฐทั้งนี้คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามเนื่องจากบริเวณพื้นที่ก่อสร้างมีปริมาณการจราจรหนาแน่นจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินงานก่อสร้างในช่วงเวลากลางคืนเพื่อลดผลกระทบต่อผู้ใช้ทางซึ่งจะเร่งรัดการดำเนินงานให้แล้วเสร็จและเปิดใช้บริการโดยเร็วต่อไป การนายเกรียงไกร ชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากทท ปรับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้าและการบริการเรือลากจูงณ ท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันทั้งนี้การท่าเรือจะทบทวนอัตราค่าธรรมเนียมทุกวันที่หนึ่งของเดือนมกราคม เดือนเมษายนเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคมของทุกปีซึ่งจะใช้ผลต่างของราคาน้ำมันดีเซลของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ระหว่างราคาเฉลี่ยในช่วงระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับราคาเฉลี่ยทั้งปีของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และจะปรับปรุงในกรณีที่ผลการคำนวณอัตราค่าธรรมเนียมมีการเปลี่ยนแปลงเกินกว่าร้อยละห้า หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่แผนกวิเคราะห์ต้นทุนกองบัญชีงบประมาณสำนักบัญชีฝ่ายการเงินและบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ นย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับเตรียมจัดกิจกรรม เอ็ม อาร์ ที Market ตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคัดเลือกร้านเด็ดร้านดังจากผู้ประกอบการในชุมชนตามแนวสายทางโครงการรถไฟฟ้าของรฟม.มาร่วมจัดจำหน่ายสินค้าและอาหารที่บริเวณลานหน้าอาคารจอดและจร ฝั่งประตูทางออกที่สองสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่แปดเมษายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา นอกจากนี้รฟม.ยังได้เตรียมจัดกิจกรรม เอ็ม อาร์ ที Marketplace ซึ่งเป็นการรวบรวมร้านเด็ดร้านดังประจำสถานีต่างๆมารวมเอาไว้ ให้ผู้สนใจได้ชอบสินค้าและอาหารในที่เดียวณศูนย์การค้าเกตเวย์แอทบางซื่ออยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางโพในระหว่างวันที่หกถึงสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วง เล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของสปสช.สนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ให้เข้าถึงสิทธิบัตรทองนะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์รัฐพลเตรียมวิชานนท์ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ในฐานะเลขานุการคณะทำงานรับฟังความคิดเห็นสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงฮะคุณหมอฮะรบกวนนะฮะ
ครับคือต้องเรียนครับว่าสปสช.ตอนนี้เนี่ยได้รับภารกิจนะครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิของคนไทยในเรื่องของการมีบัตรทอง ในการที่จะรักษา
ครับ
ซึ่งหลักการสำคัญอันข้อหนึ่งก็คือต้องเป็นคนไทยครับ
ต้องเป็นคนไทย
ใช่ครับ
เท่านั้นนะฮะย้ำ
แล้วก็ต้อง ใช่ครับต้องเป็นคนไทยซึ่งมันก็มีประเด็นครับเรามีเครือข่ายพี่น้องของเราที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเนี่ยไปเจอ
ฮะ
คนไทยที่ยังตกหล่นอีกเยอะมากครับจำนวนเยอะมากไม่ว่าจะ
ใช่ใช่ใช่
เกิดแล้วไม่ได้ทันได้แจ้งเกิด
ครับ
ตั้งแต่สมัยอดีตหรือแม้กระทั่งอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยครับ
ฮะ
แต่ว่าการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยมัน ไม่เรียบร้อยดี
อ่าครับ
ไม่เกิดปัญหาว่าพอไม่มีบัตรไม่มีเลขสิบสามหลักครับ สิทธิการรักษารวมถึงสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้อย่างอื่นๆกันก็หายไปครับ
ครับ
นี้สปสช.ก็เป็นผู้ร่วมสนับสนุน เครือข่าย
อืม
ให้ ช่วยค้นหา
ฮะ
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้คนกลุ่มนี้ครับผม
ครับ จะต่อฮะจะต่อฮะคุณหมอฮะ
ครับ ซึ่งซึ่งเราไปพบปัญหาเนี้ยในในกลุ่มใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะคนอย่างยิ่งคนที่อยู่ตามพื้นที่ชายขอบของประเทศนะครับและกลุ่มชาติพันธุ์ครับอย่างชาติพันธุ์เราก็ทราบดีเนาะประเทศไทยเรามีกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ โอ้โห
เยอะมาก
<laughs> ใช่
แล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งนานอุปสรรคของการสื่อสารอุปสรรคของการเข้ารับบริการการ
อืม
การแจ้งเกิดไม่ได้แจ้งนะครับแม้กระทั่งคนที่เป็นคนไทยแท้ๆนะครับ
ครับ
นะครับอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยแต่บังเอิญเป็นชาติพันธุ์อันนี้ก็มีประเด็นครับ
อ่า
พอเราลงพื้นที่เราก็ไป เยี่ยมเยี่ยมสำรวจด้วยนะครับ
ครับ
ก็พบว่าบางส่วนนะครับได้สิทธิที่เรียกว่า อยู่ในระหว่างการรอพิสูจน์สถานะเลขสิทธิ์ก็ได้เป็น
อืม
ขาวขึ้นมา
ฮะ
อันนี้มีเลขสิบสามหลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะครับ
เอาเลขศูนย์
อ่าอ่าแต่อย่างน้อยมีมีเลขสิบสามหลักแล้ว
ฮะ
สิทธิการรักษาทางกระทรวงสาธารณสุขก็ช่วยดูแลให้นะครับ
เป็น
อันอันนี้ก็ยังยังเป็นกลุ่มที่ปัญหาน้อยแต่กลุ่มที่มีปัญหามากไม่มีอะไรเลยครับอันนี้เป็นประเด็นใหญ่
ครับ ฮะเป็นไปได้ฮะคุณหมอ
มีครับมีเยอะมากแม้กระ
เหรอฮะอ๋อ
เองครับ
ครับหมายถึงว่าไม่มีเลขประจำตัวด้วย
ใช่ครับใช่
โอ้โหแล้วจะเข้าถึงสิทธิ์ได้ยังไงล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้
ยากเลยครับจะไปทำใบขับขี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เข้าเรียนก็มีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเจ็บป่วยบางทีก็ต้องอาศัยโรงพยาบาล
ฮะ จะทำยังไงอืมแสดงว่า
โรงพยาบาลก็เป็นรับรับบทหนักครับต้องรับภาระเนาะ
นั่นเนี่ย ทีนี้อย่างอย่างถ้าเกิดเขาไม่มีเลขไม่มีเลขไม่มีอะไรเลยเนี่ยคุณหมอเวลาเขาเจ็บเขาป่วยขึ้นมาทำยังไงครับ
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราไปโรงพยาบาลครับถ้าเป็นผู้ป่วยโดยทั่วไปโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยไม่ปฏิเสธครับอันนี้ต้องเป็นความ
ต้องรักษาไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับกระทรวงสาธารณสุขช่วยดูแลนะครับ
อืม ครับ
เราก็เคยพบครับว่าการเสียงสะท้อนมาจาก โรงพยาบาลว่าเขารับภาระแบบนี้หนักๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่
ปีหนึ่งหลายสิบล้านบาทในการที่จะต้องดูแลคนกลุ่มนี้
ครับ
หรือแม้กระทั่งบางกรณีครับอันนี้ก็น่าเศร้าใจ
อืม
ก็มีคนที่จะ ที่จะต้องส่งต่อ
ครับอ๋อ
คนหนึ่งมีบัตร คนหนึ่งไม่มีบัตร
ก็ต้องส่งคนมีบัตรก่อน
บางทีก็ต้องเลือกคน ที่จะส่งไปก่อนนะครับอันนี้ก็ปัญหาที่ทำให้
อืม
คนที่ได้โอกาสคนที่อยู่ตามพื้นที่ตรงนี้
ฮะ
เสียโอกาสที่จะจะต้องได้รับการรักษาครับ
ครับนี่ผมจะไม่ถามตัวเลขนะครับคุณหมอเพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคนนี่ถ้าต้องคือท่านถึงขั้นต้องส่งต่อก็แปลว่าต้องเยอะแล้วอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าไม่ส่งต่อก็ต้องเยอะแล้วมันต้องมีค่ารักษาพยาบาลนะครับอ่าเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเราเราจะหาแนวทางแก้ยังไงต่อคุณหมอครับ
เยอะเยอะใช่ครับ แล้ว ใช่ คือต้องเรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ในระดับชาติทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
ครับ
รวมถึงสปสช สสสแล้วก็เครือข่าย
ครับ
มูลนิธิเพื่อผู้ที่อยู่อาศัยและองค์กรแพลน ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับว่าเราจะกระบวนการคือภาคประชาสังคมเนี่ยเขาเขาจะเจอ
อืม
เจอคนกลุ่มนี้
ครับ
แล้วเขาก็จะต้องส่งต่อให้ทางมหาดไทย
อ่าครับ
ไปสำรวจไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ทำประชาสังคมไปสอบถามว่าเขาอยู่ในพื้นที่นี้จริงไหม
ครับ
อยู่นานแค่ไหน พ่อแม่เนี่ยสืบได้ไหมญาติพี่น้องมีไหมถ้าได้เราก็จะตรวจ ดี เอ็น เอ กัน นะครับ
อืม
พิสูจน์กันว่าเป็นคนที่อาศัยอยู่ตรงนี้แหละ คนที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้วนะครับ
ฮะ
พี่น้องกันกับคนนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็พยายามที่จะทำให้กระบวนการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นประหยัดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงกระบวนการที่จะร่วมมือกับทางเครือข่ายอื่นๆนะครับ ที่จะอย่างน้อยที่สุดเอาขึ้นทะเบียนเป็นบัตรเลขศูนย์ก่อนได้ไหมนะครับ
อ่าครับ
อย่างน้อยก็จะได้มีมีระบบการรักษาให้นะครับ
อืมครับ
แต่ก็ต้องเรียนครับว่าจำนวนเนี่ย
เยอะ
ห้าแสนกว่าคนในประเทศไทยนี่มันทำยังไงก็คงลำบากอยู่นะครับ
โอ้ครับแม้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะแก้ปัญหาว่าเอาเอาเป็นว่าสามารถเข้าสู่ระบบเหมือนคนไทยปกติทั่วไปได้เนี่ยมันจะต้องเดินหน้าทางไหนต่อครับคุณหมอ
ครับ เริ่มต้นจาก ต้องต้องไปพบกับทาง ทางมหาดไทยก่อนครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ อันนี้คือยังไม่ต้องแก้กฎหมายนะครับพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะคุณหมอนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับครับแล้วไงต่อเชิญฮะ
เรา เราเราไปบอกว่าเราเป็นคนไทยแน่ๆนะ
อ่าครับ
เราอยู่ในพื้นที่นะ
ครับ
พ่อพี่น้องอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็ก็จะพิสูจน์กันว่า เป็นญาติพี่น้องกันจริงตรวจเลือด
ครับ
ดี เอ็น เอ อย่างที่ผมเรียนเนาะนะครับหรือบางทีเรา เราลืมไปแล้วว่าเราหนีออกจากบ้านเราออกจากบ้านแต่จริงๆเราเคยทำบัตรประชาชน
อืม
ทางทะเบียนราษฎร์ก็จะพิสูจน์ด้วยลายมือ
ครับ
นะครับถ้ามีฐานทะเบียนเก่าอันนี้ง่ายเลยแค่ออกบัตรใหม่ นะครับทางสปสช.ก็จะมาทำหน้าที่ต่อก็คือได้เลขมาแล้วเราก็จะทำบัตรทองให้ นะครับ
อ๋อ
บรรจุเรื่อง หน่วยไหนที่จะดูแลท่านต่อไปท่านเจ็บป่วยด้วยโรคอะไร
ฮะ
กระบวนการรักษามันก็จะตามมา สิทธิ์ที่จะได้คนละครึ่งสิทธิ์ที่จะได้
อืม
บัตร
เยอะเลย
สวัสดิการมันก็จะตามมานะครับ
ครับ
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 อันนี้อันนี้เบื้องต้นก็ต้องแจ้งทางฝ่ายปกครองของพื้นที่ของท่านก่อน
ฮะแม้แต่การอาการเจ็บอาการป่วยบางทีมันไม่รอใครนี่ครับคุณหมอครับ
นะครับ ครับถ้าเป็นประเด็นของฉุกเฉินนะครับยังไง
ฉุกเฉินฮะ เนี่ยตรงนี้ที่ห่วง
ครับ ใช่ครับยังไงก็ต้องให้ท้องถิ่นช่วยนำส่ง
ครับ
นะครับหรือท่านไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องแจ้งว่าปัญหาของท่านคืออะไร
อ๋อ
ถ้าแจ้งแล้วนะครับบัตรของท่านตกหล่น จริงๆแล้วมีบัตรอยู่แต่ว่ามันหายนะครับ
ครับครับ
ทางระบบของโรงพยาบาลก็จะตรวจสอบมาที่สปสช.
อืม
สารกับทางทะเบียนราษฎร์ เรายังมีกรณีแบบนี้อยู่ในโรงพยาบาล จิตเวชนะครับ
จิตเวชนะฮะอืม
คนไข้ ใช่ครับคนไข้ที่เดินอยู่ตามท้องถนน
ครับ
นะครับแล้วพอคุณ
เขาไม่รู้ว่าใครเขาไม่ตัวเขาเองอ๋อ
ใช่พอรอ โรงพยาบาล จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครด้วยซ้ำไป
ครับ
เราก็จะมีการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือนะครับ
อืม
ทะเบียนสำนักทะเบียนราษฎร์ก็จะตรวจสอบ
ฮะ
พอตรวจสอบทะเบียนก็จะได้พบ ถ้ามีถ้ามีฐานข้อมูลเก่านะครับ
ครับ
จะพอรู้ว่าเป็นใคร ก็แจ้งมาที่สปสช.ก็เปิดสิทธิ์เก็บค่ารักษาพยาบาลมาที่สปสช.
อ๋ออันนี้ถ้าถ้าเป็นกรณีที่มีสิทธิ์อยู่แล้วก็แล้วไปถูกไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ
แต่ถ้ายังไม่มีสิทธิ์อยู่ดีๆเกิดเจ็บเกิดป่วยขึ้นมาแล้วต้องเข้าไปรักษาตัวเนี่ยอันนี้ต้องพิสูจน์สิทธิ์ก่อนอันดับแรก
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ก็เหมือนกับคนไทยที่เวลาเราจะเข้าโรงพยาบาลรัฐแน่นอนว่าต้องเอาบัตรประชาชนไปยื่นก่อนเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนไทยมีสิทธิ์ใช้สวัสดิการตรงไหนอะไรบ้างถูกไหมฮะคุณหมอ อันนี้ก็เหมือนกันพี่ฮะเชิญฮะ
แต่ถ้า ถ้าเราเคยมีบัตรอยู่เก่ามันจะยังไม่ค่อยยากครับเพราะเราจดชื่อนามสกุลได้
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ครับ
แต่ถ้าคนไม่มีบัตรแล้วก็ไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเลขอะไรอันนี้แหละคือปัญหาที่เราต้องแก้ไข
ถูกต้องเลยครับเป็นปัญหา
อ๋อครับครับโอ้
ที่ ให้ความร่วมมือหลายองค์กรอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับว่าที่ทำเป็นดูกันก็พยายามที่จะช่วยกันแก้ปัญหาครับครับ
ฮะ ครับปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดที่โรงพยาบาลชายขอบไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับ
เหรอฮะโอ้โห
อย่างที่สัง รี จังหวัดอ่าอ่ากาญจนบุรี
ฮะตากแม่ฮ่องสอน
จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอนใช่ครับ จังหวัดที่มีพื้นที่รอยต่อนะครับหรืออย่างทาง ภาคอีสานอาจจะปัญหาน้อยหน่อยนะครับเพราะรอยต่อ
ฮะฮะ
ประเทศเนี่ยเขาคั่นด้วยแม่น้ำ
อ่าครับ
แล้วก็พื้นที่ก็จะไม่สลับซับซ้อนมาก
อืม
เขาเนี่ยครับเราเข้าถึงยาก
ฮะ
นะ บางทีชั่วชีวิตของเขาอยู่ในป่ามาตลอด
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่ถึงเข้าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
อืม
เราต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่พยายามจัดระบบบริการไปให้ถึงที่ครับ
ครับ ครับ
อันนี้พอเราไปไปเจอเราก็พยายาม สะท้อนไปให้หน่วยงานต่างๆช่วยกันดูแลครับ
อืมครับแหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องการพิสูจน์สัญชาติเรื่องอะไรก็ว่าไปเป็นเรื่องมหาดไทยที่เขาต้องดำเนินการนะฮะ ทางฝ่ายเรานี่เป็นฝ่ายจะเรียกว่าเป็นฝ่ายตั้งรับมันก็ไม่เชิงนะคุณหมอเพราะเราลุกไปถึงว่าการการแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิทธิ์เขาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องการให้ความรู้เรื่องการป้องกันการเกิดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหมครับคุณหมอฮะ
ครับ แน่นอนครับอันนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ อย่างเช่นกรณีโควิดเนี่ยเป็นต้นนะครับที่เราพยายาม
อ่าอ่าครับครับครับ
ทางรัฐบาลท่านก็เห็นความสำคัญว่าโรคระบาดมันไม่ได้ระบุเชื้อชาติ มันมันติดกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาก็รัฐบาลก็สนับสนุนงบประมาณให้รักษาฟรี
ใช่ครับ อืม
นะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทางรัฐบาลได้ รับผิดชอบ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือไม่ไทยนะ
อืม
อันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ ประเทศไทยได้รับการยกย่องครับว่าเรา
ครับ
สุขภาพของคนทุกระดับ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเดินหน้าต่อแล้วจากนี้ไปเนี่ยทิศทางในการที่เราจะเข้าไปคลี่คลายมันจะออกมาในรูปแบบไหนครับคุณหมอครับเพราะมันผมเข้าใจว่าเขาเรียกว่าอะไรตามตามพื้นที่ชายแดนเนี่ยปัญหามีมากกว่านี้เยอะที่เราบางทีเราเข้าไปไม่ถึงเนี่ยคุณหมอ
ใช่ครับคือคือเราพยายามทำงานผ่านเครือข่ายครับ
ผ่านเครือข่ายอืม
เครือข่ายเขา รู้ข้อมูลดีกว่าทางสปสช
ใช่ใช่ใช่
ตัวอย่างเช่นบางพื้นที่เนี่ยมันมีคนแอบสวมสิทธิ์
อ่า
เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเข้า
ผมอุตส่าห์ไม่พูด
เราเราก็คงไม่ทราบนะครับแต่พื้นที่เขาจะรู้ดีครับว่าใคร
ครับ อ่าใช่
แล้วก็ช่วยกรองมาให้เรา
อืม
งานตัวอย่างเช่นเรากำลังพยายามจะเปิดพื้นที่โรงพยาบาลที่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ครับ
จากเดิมจะต้องส่งมาที่รามาธิบดีส่งมา
อืม
ทางต้องพาคนไข้มา ซึ่งค่าตรวจก็แพง
ใช่
ค่าทางก็แพงระยะเวลาก็ลำบากที่จะต้องประสานก็พยายามหาโรงพยาบาลต่างจังหวัด นะครับ ที่โรงพยาบาลศูนย์ในพื้นที่อย่างอีสานก็ประสานกับ สรรพสิทธิประสงค์นะครับก็
ครับ
เจรจาอยู่ว่าตรวจตรงนั้นได้ไหมตรงนั้น
อืม
นะครับ ไม่ต้องให้เข้ากรุงเทพ ไม่ต้องเข้ามาที่ส่วนกลาง
ฮะ
ก็เป็นความพยายามที่จะหาเครือข่ายประสานงานร่วมกันครับ
ครับซึ่งก็ต้องต้องค่อยๆไปทีละเปลาะนะฮะคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องแก้
ครับแต่ทีนี้ แหมกำลังหลับตาถามเป็นความถามคุณหมอเป็นความรู้ดีกว่ากรณีที่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาถ้าสมมติเขาไม่ใช่คนไทย แต่ประสงค์จะเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตประเทศไทยเนี่ยโดยหลักการทำได้ไหมฮะ
ครับ เอ่อโดยโดยหลักมนุษยธรรมทำได้ครับ
อือฮึ
แล้วพยาบาลของบ้านเราก็ไม่เคยปฏิเสธ
ครับ
นะครับมีกระบวนการรับดูแลรักษา ค่อนข้างเรียกว่า เอ่ออย่างดีนะครับอย่างตัวอย่างอุ้ม
ครับ
เป็นต้นนะครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่ปฏิเสธนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเรื่องมนุษยธรรม สิทธิมนุษยชนนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่
นั่นสิครับ
ทีมคุณหมอก็ดู
แต่แต่มันจะสวนทางกับเรื่องรายได้สิฮะคุณหมอ
ก็ดู อ่าครับอันนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับจากทาง
อืม
พี่น้องพื้นที่ นะครับเราจะเห็นการข่าวการรับขอรับบริจาคยาบ้าง
ครับ
เสื้อผ้าอุปกรณ์บ้างงบประมาณสนับสนุนบ้างนะครับ
ครับ
แต่ในระบบเองทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจัดระบบนะครับว่าอันไหนที่เบิกได้
ครับ
อันไหน
อืม
ช่วยสนับสนุนได้
ฮะ
แล้วพยายามให้เบิกได้มากที่สุดนะครับ
อืมกับเพื่อเพื่อรักษาชีวิตไงพูดง่ายๆนะฮะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น
ครับเอาละ
แล้วยิ่งช่วงมีการ ปัญหาระหว่างชายแดนนะครับการสู้รบอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เรา
อืม
ภาระตามบทบาทหน้าที่ครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับกลับนายแพทย์รัฐพลเตรียมวิชานนท์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชในฐานะเลขานุการคณะทำงานรับฟังความคิดเห็น สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็คุยกันในช่วงเล่าอนาคตคุณผู้ฟังครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับขอแจ้งให้ลูกค้าที่ได้ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้าเอาไว้เพื่อรับของที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์นั้นนะครับ ให้ติดต่อรับกระปุกออมสินดังกล่าวได้ตั้งแต่วันนี้ และก็จะหมดเขตวันที่เท่าไหร่คำตอบคือวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ